ข่าวด่วนนะทุกคน ติด สอง ในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรายการคุยแซบโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและบอสโจครับพารายการคุยแซบโชว์เนี่ยยอดวิวพุ่งสุดๆนะครับตอนนี้ติด สอง ในมาแรง YouTube ประเทศไทย และที่สำคัญครับทุกคนแซงทุกข่าวจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองที่ร้อนแรงในตอนนี้หรือแม้กระทั่งข่าวน้ำท่วมครับก็เอาอะไรมาต้านไม่อยู่จริงๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับยอดวิวพุ่งทะยานสู่ สองแสน กว่าวิวแล้วนะครับตอนนี้ยอดกดไลค์เนี่ย สองหมื่น กว่าแล้วครับและคนคอมเมนต์โอ้โหเยอะมากๆครับทุกคนตอนนี้ติดสองในมาแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเรียกได้ว่าการติดมาแรงเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุ้นมากเลยนะกับพวกเรา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคือน้องสร้างมาตรฐานอยู่แล้วไม่ว่าจะไปออกช่องไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนได้รับความสนใจหนักมากๆสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าเป็นคลิปวิดีโอที่กลายเป็นไวรัลกันทั่วประเทศกันเลยทีเดียวครับกับการที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปออกรายการคุยแซบโชว์โอ้โหตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสดไทยรัฐหรือว่าช่องทางต่างๆครับทุกคนที่ทำข่าวตอนนี้ก็คือเอาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละไปทำข่าวเกี่ยวกับการได้รับมาลัยคืนละ สี่จุดเจ็ด ล้านเรียกได้ว่ากระแสเนี่ยมาแรงสุดๆครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทางทีมงานคุยแซบโชว์ด้วยกันแล้วกันนะครับที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหยอดวิวพุ่งเรื่อยๆเลยแล้วก็ได้รับเรตติ้งสูงมากๆทางช่อง YouTube นั่นเองครับโอ้โหทุกคนปังมากมายจริงๆนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็มาแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะไปออกรายการซุปเปอร์เทนจิ๋วตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งเรื่อยๆแต่วันที่ไปออกรายการซุปเปอร์เทนจิ๋วอาจจะมีกระแสหลายอย่างนะครับที่มารบกวนก็เลยทำให้คลิปวิดีโอดังกล่าวที่ไปออกกับทางด้านน้องแก้มเนี่ยไม่ติดในมาแรงนั่นเองครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรยอดวิวพุ่งเรื่อยๆตอนนี้จะ เจ็ดแสน วิวแล้วนะครับทุกคนไม่กี่วันเท่านั้นเองครับแต่ว่าวันนี้แหละทุกคนที่เราภูมิใจนั่นก็คือคุยแซบโชว์ติดสองในมาแรงโอ้โหมาดูซิว่าจะขึ้นหนึ่งในมาแรงได้หรือเปล่านะครับทุกคนปังมากจริงๆครับเมื่อคืนนี้เนี่ยอยู่ที่สามในมาแรงครับก็ถือว่าโอ้โหไต่อันดับมาเรื่อยๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งนะก็พุ่งมาเลยที่สองในมาแรงนะครับตอนนี้ครับทุกคนเรียกได้ว่าคุยแซบโชว์เนี่ยก็พาดหัวข้อเนาะเอาไว้เนี่ยบอกว่าคุยแซบโชว์นะครับบอสโจเผยอีกสามปีอุ๋งอิ๋งนะครับบินเดี่ยวเล่าวินาทีถวายเสียงให้หลวงปู่ศิลานั่นเองครับเขาพาดหัวข่าวเอาไว้แบบนี้ครับทุกคนก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยสนใจนะครับไม่ใช่แค่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองนะครับตอนนี้คนทั่วโลกหรือว่าคนทั่วประเทศเนี่ยก็ต่างจับจ้องนั่นเองเพราะว่าคลิปของหลวงปู่ศิลา เรียกได้ว่าเป็นไวรัลกันหมดเลยไม่ว่าไม่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับหรือศิลปินท่านไหนจะไปเขาเรียกว่าอะไรไปถวายเสียงให้กับท่านเนาะก็ได้รับความความสนใจมากๆโดยเฉพาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองครับที่หลวงปู่เนี่ยโอ้โหไม่ใช่ว่าจะร้องไห้ง่ายๆและลูกศิษย์ลูกหาครับทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็เดินมาบอกบอสโจนะครับว่าหลวงปู่ท่านไม่ได้ว่าจะมาร้องไห้หรือว่าเสียน้ำตาให้กับอะไรง่ายๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มหัศจรรย์และขนลุกมากๆเลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ตอบนะครับตอบสื่อได้ดีมากๆครับตอบทางด้านพิธีกรเนี่ยดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเนาะมีคนมาบูลลี่เรื่องนั้นเรื่องนี้ต่างๆครับทุกคนก็ทำให้พิธีกรเนี่ยก็ได้มีการต้องบอกว่าให้กำลังใจน้องด้วยสำหรับเมื่อวานนี้นะครับในส่วนของเรื่องมาลัยครับทุกคนเนี่ยอันนี้คือหลายคนอยากจะทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เท่าไหร่กันแน่น้องก็ตอบแล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ครับทุกคนกับความจริงที่เกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นการถ่อมเนื้อถ่อมตัวบ้างก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้รับรางวัลน้ำใจเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยเนาะจริงๆอ่ะไม่ต้องจำเป็นต้องเปิดเผยว่าได้เท่าไหร่อะไรยังไงครับแต่น้องก็ถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะครับก็บอกจำนวนเงิน ที่น้องเนี่ยนะครับที่เท่าที่น้องบอกได้จริงๆนะครับทุกคนอันเนี้ยก็ต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆจริงๆขนาดเมื่อวานนี้ครับทุกคนที่แบบว่าทางด้านพิธีกรเนี่ยให้น้องร้องเพลงกลางรายการใช่ไหมครับน้องก็ร้องเต็มที่จริงๆครับสำหรับเมื่อวานนี้แล้วก็น้องเนี่ยต้องบอกว่าพิธีกรบอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมเสียงใช่ไหมลูกนี่ขนาดแบบว่านั่งแล้วก็พูดคุยกันนะเสียงน้องยังก้องกังวานขนาดนั้นนะครับถ้าอยู่บนเวทีเนี่ยจะขนาดไหนนะครับพิธีกรเนี่ยก็ได้มีการชื่นชมน้องมาเลยนะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับและวันนี้โอ้โหยินดีด้วยนะกับทางทีมงานคุยแซบโชว์นะครับที่ตอนนี้เรตติ้งพุ่งกระฉูดกันเลยทีเดียวครับและเชื่อว่าไม่แน่นะครับวันนี้เนี่ยอาจจะติดหนึ่งในมาแรงครับทุกคนเพราะว่ากระแสของการเมืองหรือว่ากระแสของคลิปน้ำท่วมเนาะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าปล่อยมาหลายวันแล้วแล้วก็คลิปนี้ก็คือเป็นคลิปล่าสุดเลยนะที่ต้องบอกว่าโอ้โหมาแรงเหลือเกินครับในโลกโซเชียลนะครับหลายคนก็อยากเข้าไปดูความน่ารักของอุ๋งอิ๋งหลายคนก็อยากจะเข้าไปชมความสามารถของน้องหลายคนก็อยากจะไป ชื่นชมนะครับในเรื่องของมาลัยของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและเมื่อวานนี้ที่สำคัญคือไทยรัฐนะครับข่าวสดหรือว่าสนุก ดอท คอม ครับที่เอาข่าวของอุ๋งอิ๋งไปลงเนี่ยทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็โอ้โหปังมากมายจริงๆนะพวกพ่อลูกคู่บุญนะครับและวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนน้องมีรับเชิญที่โตเกียวบันเทิงศิลป์นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วตอนนี้สามารถเข้าไปได้เลยเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเข้าไปให้กำลังใจน้องเยอะๆเห็นบอกว่าในกลุ่มตอนนี้เนี่ยเยอะแล้วใช่ไหมครับทุกคนใกล้จะหมื่นแล้วเห็นบอกว่าไลฟ์เนี่ยกลุ่มไลฟ์เนี่ยแตกกันเลยทีเดียวครับซึ่งเวลาอะไรต่างๆวันนี้นะครับเขาไม่แน่ใจว่าเขายังเขาแจ้งหรือยังทุกคนคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวอิมจะปักหมุดให้นะครับกับการรับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบนเวทีโตเกียวมิวสิกเป็นครั้งแรกด้วยอุ๋งอิ๋งก็เชิญชวนพ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวันก่อนนี้นะครับทุกคน ลูกสาวปังมากมาดูซิว่าการไลฟ์กลุ่มปิดเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็การที่น้องไปไปอยู่ในกลุ่มปิดของโตเกียวบันเทิงศิลป์เนี่ยจะเป็นยังไงแฟนคลับของโตเกียวเนี่ยโอ้โหตื่นเต้นหนักมากครับทุกคนที่จะมีศิลปินอย่างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปรับเชิญ และที่สำคัญคือเขาจัด อี พี แต่ละ อี พี คือยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ อี พี นี้ก็จะจัดเป็นรูปแบบของหมอลำนั่นเองเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับทุกคนนะเราก็เฝ้ารอแล้วก็ติดตามกันนะครับอ่ะทุกคนครับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ก็คือติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยเนาะยอดวิวไม่ขึ้น <laughs> ตอนแรกคือยอดวิวไม่ขึ้นสำหรับคลิปนี้นะคือต้องบอกอย่างที่ที่อุ้มข่าวกระแสบอกว่าเดี๋ยวมันก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะตุ้มเดียวเพราะว่าอัลกอริทึมของ YouTube มันค่อนข้างที่จะแบบอาจจะตกใจหรือว่างงอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมแบบคนเข้ามาดูรายการคุยแซบโชว์เยอะจังแล้วก็กดไลค์กดแชร์เนี่ยเยอะจริงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนก็น่าจะเป็นการแบบตกใจนั่นแหละของโปรแกรม วาย ที หรือว่า YouTube นั่นเองนะครับอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนาะอากาศเปลี่ยนแปลงฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยแล้วก็ส่งกำลังใจเนาะไปให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับกับการไปรับเชิญครั้งนี้ด้วยเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะติดตามกันอย่างต่อเนื่องหรือว่าติดตามกันอย่างแบบเรียลไทม์กันเลยทีเดียวนะครับก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเนาะแล้วก็วันนี้ดีใจกับรายการคุยแซ่บโชว์ดีใจกับพ่อโจดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยกันแล้วกันตอนนี้สองในมาแรงแล้วว่าดีใจมากเลยก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูตั้งแต่เช้าเลยรักทุกคนนะครับ